สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมากินอาหารจีนที่ภัตตาคารฮกลกซิ่ว บรรยากาศดูเหมือนเมืองจีนนะคะ แต่เราไม่ต้องไปไกลถึงเมืองจีนเลยค่ะ เพราะว่าร้านนี้อยู่แถวตลาดพลูนี่เอง เป็นร้านที่ตกแต่งสไตล์จีนและของตกแต่งของเขาหลายชิ้นก็มาจากเมืองจีนเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ ภายในร้านจะมี2ชั้น เป็นร้านที่สะอาดบรรยากาศดี เราจะได้เห็นของสะสมหายากภายในร้านนี้ด้วยค่ะ วันนี้เราสั่งอาหารจีนเป็นเซตนะคะ ซึ่งอาหารจีนที่นี่เราจะเลือกสั่งตามสั่งหรือจะสั่งเป็นเซตก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครสั่งเป็นเซตบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ เพราะแต่ละจานนี่คือมาจานโตๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วรสชาติอร่อยมากเลยค่ะ อาหารรสชาติดีและวัตถุดิบของเขาก็คือสด เชฟที่นี่ทำอาหารอร่อยมากเลย นอกจากอาหารอร่อยมาจานโตๆแล้วพนักงานก็บริการดีมากด้วยค่ะ น่ากินทุกเมนูเลยใช่ไหมคะ มาภัตตาคารฮกลกซิ่วแล้วแนะนำใส่ชุดกี่เพ้ามาค่ะ ถ่ายรูปได้สวยหลายมุมเลย มาสุขกับการกินที่ภัตตาคารฮกลกซิ่ว เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ